ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก พี่ add LINE เบอร์นี้ได้เลยครับ มาดูกันองค์แรกเลยพี่เนาะ นะครับยังมี ช่อหลวงพ่อเงินอยู่นะพี่นะช่อเล็ก นี่ครับพี่ เห็นไหม นี่พี่ ช่อเล็กมีเก้าองค์จ้ะพี่ นี่เอาเจ็ดร้อยพี่มีอยู่เก้าองค์ช่อเล็ก เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทจ้า และยังมีนี่ครับช่อ พระกิ่งวัดบวรเป็นช่อเล็ก ช่อมีเก้าองค์ครับเอาเจ็ดร้อยบาท ปลายทางเหมือนเดิมพี่นะปลายทางบวกห้าสิบบาท นี่สวยงามมาก พี่ชอบตรงไหนพี่ทักมานะพี่ add LINE มานะแล้วผมมีนี่ ครับพี่สุโขทัย นี่ครับพี่ฐานสูง พระบูชาสุโขทัยฐานสูงสวยงามมาก จะทรงคล้ายๆกับข้าวต้มมัดนะพี่ เป็นแต่เป็นคนละปางกัน หน้าตักห้านิ้วครับพี่อุดดินไทย เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ แล้วก็ พระเชียงแสนสิงห์หนึ่ง นี่ พระเชียงแสนสิงห์หนึ่งพี่หน้าตักห้านิ้ว แต่ความกว้างของฐานเนี่ยเก้านิ้ว เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อยครับ ชอบโทรมาครับ add LINE มาครับพี่ ดูกันต่อเลยพี่นะ นี่ มี หลวงพ่อเดิมพี่เป็นกระดูกกรามช้าง แกะ นะพี่นะ กระดูกกรามช้างแกะนะพี่นะ พี่หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ นี่ สวยงามมากพี่ แกะมือสวยงามมาก นี่ครับพี่ นี่มีตัวเดิม ห้านิ้ว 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 สวยงามมากครับพี่ ผมเอาสองพันบาท เอาสองพันบาท เอาสองพันบาทห้านิ้ว สวยสุดๆสวยมากพี่ ทั้งปอกทั้งด้าม จับเงินเนี่ยแผ่นตะกรุดโอ้โหสุดยอด เอาสองพันบาท นี่อันนี้เป็นกระดูกกำช้างแกะ รูปเหมือน หลวงพ่อกวย เห็นไหม หลวงพ่อกวย นี่ครับมีสองอันนะมีสองกิ่ง นี่ กิ่งนี้เอาแปดร้อยบาท นี่ครับแปดร้อยบาทสวยงามมากเอาแปดร้อยครับพี่ มีสองอันนะ นี่ครับอันนี้อันอันที่สองดู นี่ครับพี่เอาแปดร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อกวยครับพี่เป็นกระดูกกำช้าง ช้างนี่ศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างนะพี่นะ หนังช้างขนช้างหางช้าง เล็บช้างอุ้มเท้าช้าง แม้กระทั่งขี้ช้าง กระดูกช้างงาช้าง ชงายช้างนี่ศักดิ์สิทธิ์หมด นี่ครับพี่ เอาแปดร้อยบาทตัวที่สอง ดูต่อนะพี่นะ นี่หลวงพ่อเงินพี่ ไปดูสภาพไปดูความเก่าพี่โอเองให้ดูไหม พอไฟมันส่องมองไม่เห็นต้องเอียงนี้ เก่ามากพี่สภาพใช้เลย แล้วเลี่ยมเก่าเลี่ยมแบบนี้มาเนี่ยครับพี่แล้วสวยจริงๆนี่เห็นไหมพี่ดูดิ นี่พี่ดูเนื้อหาของพ่อ สภาพใช้ ผ่านการเวลามาพี่พี่ดูครับ เอาหกร้อยหกร้อยไม่เอาไม่แพงหรอก เอาหกร้อย วัดปากน้ำรุ่นแรกแบบเปิดหน้าเลี่ยมเดิมๆจากวัดเลยเนี่ย เอาหกร้อย นี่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  แหวกม่านอันนี้งาแกะนะ หลวงพ่อกวย อันนี้เป็นงา แหวกม่านงาแกะหลวงพ่อกวย นี่ นี่พี่ เอา พันห้า เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท พระสมเด็จแหวกบ้านงาแกะหลวงพ่อกวยหนึ่งพันห้าร้อยบาท นี่ปกโพ ปกโพเก้าใบหลวงพ่อกวย ปกโพเก้าใบหลวงพ่อกวย สุดยอดหนาๆด้วยแล้วหนางาหนาบักเลย นี่พี่ดูงาหนาเบอะเลย นี่ เอาสองพันบาทพี่งาชิ้นเนี้ย เอาสองพันบาท พระปิดตาแข้งหมอหลวงปู่จีน พี่ดู เก่าๆลงรักคุกรักเก่าๆแถมตลับเงินด้วย เอาพันห้า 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 เหรียญหลวงพ่อลุ่งปีสองพันห้าร้อย หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ กระไหลทองจากกรรมการในกระไหลทอง เอาพันห้า เอาพันห้า นี่พี่ สุดยอด จอบหลวงพ่อไป นี่โคตรสวยแล้วโคตรเก่าเลยพี่เอ้ย นี่ จอบหลวงพ่อไป สุดยอดจ้ะพี่ เอาหกร้อย อันนี้นี่นี่พิมพ์หนึ่งพี่จอบหลวงพ่อไป โคตรสวยเลยโคตรเก่าเลย เอาหกร้อยหกร้อย นี่เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลม หล่อโบราณเก่าๆนี่สุดยอด เอาหกร้อยหกร้อย เอาหกร้อยบาท นี่เราเทียนหลวงพ่อเงินวัดดอนยี่หอม สองหน้าด้วยครับสวยงามมาก เก่าจริงสวยด้วยครับ สวยมากครับแล้วเก่ามาก เอาหกร้อย พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว รักแตกๆ เอาเก้าร้อย ที่เหรียญหลวงพ่อกล่อมสุราษฎร์ธานี เหรียญหลวงพ่อกล่อมสุราษฎร์ธานี รุ่นแรกนะเหรียญพ่อกล่อมเนี่ยหายากนะ เอาหกร้อย นี่ยังมีเหรียญอย่างพี่เหรียญเงิน เหรียญเงินพี่ปากห่อ เอาเก้าร้อยบาทจ้ะเก้าร้อยเหรียญเงิน ปากห่อเอาเก้าร้อยบาท ไปเหรียญเงินนะครับเอาเก้าร้อย นี่มีสององค์นี่อย่างสวย ท้าวเวสสุวรรณพี่ นี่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 แก่เงินนะ เนื้อสำริดแก่เงินพี่โคตรสวยเลย มีอยู่สององค์เนี้ยองค์ที่หนึ่งอ่ะพี่ดูองค์ที่หนึ่ง วัดสุทัศน์หายากนะพี่เนื้อแบบเนี้ย แก่เงินพี่ เนื้อสำริดแก่เงินหรือเขาเรียกว่าสำริดเงิน นี่พี่สุดยอดองค์ที่หนึ่งครับเอาหกร้อย ดูองค์ที่สองพี่ดู ดูองค์ที่สองนี่ สุดยอด สุดยอด นี่พี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ เอาหกร้อย หกร้อยครับชอบองค์ไหนโทรมาครับ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกครับพี่ ดูดูกันต่อเนาะ นี่หลวงพ่อทองสุขวัดโพธิ์ไทรทองนี่ ก้นอุดผง เอาหกร้อย เอาหกร้อยจ้า นี่หลวงพ่อจง หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกรุ่นแรก หล่อโบราณรุ่นแรก มีโค้ดตอกเห็นไหมนี่ น่าใช้มากพี่ สองสี่กว่านะสองสี่แปดห้าอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว นี่เอาหกร้อย เอาหกร้อย ยอดธงพระกุ เนื้อสำริดเงิน สายเหนียวคงกระพันไม่ควรพลาดแคล้วคลาดชั้นหนึ่ง เนื้อสำริดเงินนั้นเนี่ย เนื้อสำริดเงินนะ นี่ลองจากทองคำเลย เอาหกร้อย เอาหกร้อย มีจอบใหญ่โอ้โหสุดยอดเก่ามาก จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานและเรื่องโบราณจับขอบมาแบบเนี้ย เนื้อปึกปักเลย เอาหกร้อย เอาหกร้อย นี่นี่อินโดจีนพิมพ์ต้อ สวยนะองค์นี้สวยครับ สวย นี่ไปดูโค้ดนี่ไปดูโค้ดนี่ เห็นไหมตอกไม่เต็มเนี่ยตรงตำราเลย ผาบ้านเนี่ยเพิ่งเหมามาได้เนี่ยฮะ ใครดูเป็นไม่ควรพลาดเลยนะ นี่พี่นี่พี่ดูเอาพี่ดูเอา พี่ดูเอา นี่แต่ผมเอา สี่พันห้าร้อย บาทนะ องค์เนี้ย สี่พันห้าร้อย บาทนะ ผมเพิ่งได้มาเมื่อคืนเลย เนี่ยไปดูโค้ดเดี๋ยวโค้ดดูง่าย ตอกแบบนี้ตอกดูง่ายๆ สี่พันห้าร้อย บาทพิมพ์ต่อ นี่เนื้อนวะพระเลี่ยมทองเก่ามาพี่ ดูด้านหลังนี่ดูง่ายด้านหลังอะ ปีศูนย์ห้าเนื้อนวะ พระเลี่ยมทองเก่ามาครับ เอาหกร้อย เอาหกร้อยครับพี่ พี่ชอบตรงไหนพี่โทรมานะ add LINE มานะ แล้วผมมีตะกรุด ตะกรุดผู้เอี่ยมวัดสะพานสูงก้นแมงสาบอะ หลักดำๆอย่างนี้เลยพี่ เอาหกร้อย เอาหกร้อยครับ หกร้อยครับ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับ พบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ